Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนพร้อมปล่อยวิลเลียนให้มิลานไม่มีค่าตัว ซิโมเน่ โรเวราผู้สื่อข่าวของ RMC สื่อของฝรั่งเศสเผยว่า อาร์เซนอลเสนอตัววิลเลียน ตัวรุกส่วนเกินให้กับเอซีมิลานแบบไม่มีค่าตัว ตัวรุกชาวบราซิล ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้า แต่ด้วยสัญญาที่เซ็นกันไว้จนถึงปี 2023 ปัจจุบันไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอดึงตัวไปร่วมทีม แม้ทางปืนใหญ่อยากจะปล่อยตัวใจจะขาด จากรายงานของทางโรเวราเผยว่าปืนใหญ่ เสนอตัววิลเลียนให้กับปีศาจแดงดำเอาไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งทางเปาโลมาลดินีผู้อำนวยการสโมสรกำลังพิจารณา ซึ่งแนวโน้มดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีทีเดียว ขณะเดียวกันทางโครินเทียนสโมสรบ้านเกิด ที่ยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวแข้งวัย 33 ปี กลับไปค้าแข้งในบ้านเกิด แต่ตัวนักเตะปรารถนาที่จะเล่นในยุโรปต่อไปมากกว่า วิลเลียนมาอยู่กับอาร์เซนอลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ผลงานโดยรวมน่าผิดหวังทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น จากการลงสนาม 37 เกม รวมทุกรายการเมื่อซีซั่นที่แล้ว ตอเรล่าแฮปปี้หลังย้ายร่วมทัพวิโอลา ลูคาส ตอเรล่าเปิดเผยว่าเขามีความสุข ที่การย้ายมาค้าแข่งกับฟิออเรนติน่าหลังการพูดคุยกันมาตลอดช่วง 2-3 สัปดาห์หลัง ลูคาส ตอเรล่ามิดฟิลด์ป้ายแดงของฟิออเรนติน่าเปิดเผยหลังย้ายจากอาร์เซนอล มาค้าแข่งกับทีมดังเมืองฟลอเรนซ์ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ว่าเขามีความสุขที่ได้ย้ายมาค้าแข่งกับทีมวิโอลาหลังการพูดคุยกับดานิเอเล่ ปราเด้ผู้อำนวยการสโมสรหลายสัปดาห์ จากการเปิดเผยกับเว็บไซต์สโมสรเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ผมเคยคิดที่จะกลับไปอิตาลีมาระยะหนึ่งแล้ว และโชคดีที่มีข้อเสนอมาจากฟิออเรนติน่าซึ่งต้องการตัวผมจริงๆ ตอเรล่าเผยกับเว็บไซต์สโมสร ผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ปราเด้เป็นคนที่ยอดเยี่ยม และช่วยเหลือผมจริงๆ ตอนที่ผมอยู่ที่ซามโดเรีย ผมคุยกับเขาบ่อยๆ ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมยังมีความสุขสำหรับเขาที่การเคลื่อนไหวครั้งนี้ผ่านไป เพราะเขาตั้งใจจริงๆ ผมแทบทนรอไม่ไหวในการท้าทายตัวเองกับทีมนี้ มันขึ้นอยู่กับโค้ชวินเซนโซ อิตาเลียโน ว่าผมจะพร้อมลงเล่นกับโตริโนในสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ ฟอร์ซ่าวิโอลา มิดฟิลด์วัย 25 ปีกล่าว เฟอร์ดินานด์ฟันธง ปืนใหญ่จบที่ 9 ตำนานแนวรับทีมชาติอังกฤษ เชื่อว่าเดอะกันเนอร์จะจบอันดับ 9 ของตารางพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟันธงอาร์เซนอลจะจบอันดับ 9 ของตารางพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ไอ้ปืนใหญ่เริ่มต้นซีซั่น 2021-2022 ได้อย่างน่าผิดหวัง หลังแพ้รวดตลอด 2 เกมแรก แถมยังยิงประตูไม่ได้ จนร่วงลงมารั้งอันดับรองสุดท้ายของตาราง ผมจะมีความสุขกับการจบใน 10 อันดับแรก ถ้าผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล ริโอกาวพานฝ่าย YouTube Channel ผมคิดว่าพวกคุณจะจบอันดับ 9 ผมขอดูตารางคะแนนตอนนี้หน่อย พวกคุณอยู่อันดับ 19 ไบรตันจะเอาชนะอาร์เซนอลในตอนนี้ ไบรตันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกคุณ สำหรับเดอะกันเนอร์จบอันดับ 8 ของตารางเมื่อซีซั่นที่แล้ว ทำให้พวกเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ซีซั่น 1995-96 ปืนใหญ่เครียดลุ้นผลสแกนเข่าซาก้า เดอะกันเนอร์ต้องรอลุ้นผลสแกนหัวเข่าของบูคาโยซาก้าอย่างหนัก หลังนักเตะได้รับบาดเจ็บจากเกมคาราบาวครับ บูคาโยซาก้าแนวรุกตัวจี๊ดของอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บหัวเข่า จากเกมบุกเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 6-0 ในถ้วยคาราบาวคัพรอบ 2 ปีกทีมชาติอังกฤษลงเล่นครบ 90 นาที และทำ1ประตูในเกมนี้ เขามีปัญหาบาดเจ็บหัวเข่ารบกวน และเตรียมเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดอีกครั้ง ผมคิดว่าเขาเจ็บเข่ามันบวม เขาเดินขโยกขยเยก มิเกลอาร์เตต้ากุนซือไอ้ปืนใหญ่กล่าว ผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างไร แต่หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมาก สำหรับเดอะกันเนอร์มีโปรแกรมบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้ เวลา 18:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ลียงคอนเฟิร์ม อาอูอาร์ อยากย้ายทีมก่อนตลาดปิด หลังมีข่าวลือกับปืนใหญ่ แวงซองปงโซ ผู้จัดการทั่วไปของสโมสรโอลิมปิกลียง ออกมาเปิดเผยแล้วว่า อูเซม อาอูอาร์ กลางรุกอัจฉริยะ ต้องการย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ในซัมเมอร์นี้จริงๆ หลังตกเป็นข่าวลือกับอาร์เซนอลอย่างหนัก ขณะที่เหลือเวลาอีกประมาณ1สัปดาห์ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง จนถึงตอนนี้ อาอูอาร์ ก็ค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียงมาพักหนึ่งแล้ว ซึ่งผมมองว่าเด็กคนนี้ประสบความสำเร็จพอสมควร และเป็นแรงบันดาลใจอันยอดเยี่ยมให้กับดาวรุ่งทุกคนอีกด้วย ปงโซกล่าวกับเลกิฟ อย่างไรก็ตาม เขาบอกกับพวกเราตามตรง ว่าอยากย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมอื่นในซัมเมอร์นี้ ซึ่งนั่นถือเป็นการพาตัวเองขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าอีกขั้น ซึ่งผมเห็นด้วยและพร้อมมอบโอกาสดีๆให้เสมอ แต่สมมุติว่าถ้าอาอูอาเปลี่ยนใจ แล้วอยากอยู่เล่นฟุตบอลกับลียงต่อเหมือนเดิม ผมกับทุกๆคนในสโมสรแห่งนี้จะมีความสุขมาก เพราะเขาคือศูนย์กลางของทีมเราณเวลานี้อย่างแท้จริง ขณะเดียวกันชองมิเชลโอลาส ประธานสโมสร ได้พูดถึงสถานการณ์ของ อาอูอา ในปัจจุบัน ว่ายังไม่มีทีมไหน ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจังตามข่าวลือเลย แม้จะเหลือเวลาอีกแค่1สัปดาห์ก่อนตลาดปิดก็ตาม แน่นอนว่าทั้งตัวผมและฝ่ายบริหารทุกคน ได้ปรึกษากับตัวของ อาอูอา และเอเย่นหลายรอบแล้วถึงการตัดสินใจครั้งนี้ แต่ก็ยังไม่มีทีมไหน ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณาเลยสักครั้งเดียว ท่านประธานกล่าว พอใจสองแข้งใหม่ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกม ชนะเวสต์บอมครึ่งโหล มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกม ที่บุกไปเอาชนะเวสต์บอมวิชอัลเบียน 6-0 ในเกมคาราบาวคัพรอบ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมา ในรอบต่อไปอาร์เซนอลจะได้เล่นในบ้านรับ AFC วิมเบิลดันทีมจากลีกวัน ชนะนัดแรกในซีซั่นใหม่ได้แล้ว พอใจแค่ไหน เมื่อคุณแพ้ คุณก็อยากจะกลับมาชนะให้ได้เร็วที่สุด เกมวันนี้เราได้ความมั่นใจ มีบางคนที่ได้ลงเล่นเกมแรก อย่างเช่นโอบาที่ได้ลงเล่น และเขาก็ทำได้3ประตู นั่นเป็นการเรียกความมั่นใจที่ดีให้กับเขา โดยรวมแล้วผมคิดว่าเป็นคืนที่ดีของทีม ชนะนัดนี้ทำให้บรรยากาศในทีมดีขึ้นหรือเปล่า ผมพอใจกับการชนะคืนนี้ ยิงได้ 6 ประตูในเกมเยือน เก็บคลีนชีทได้ และเราได้ผ่านเข้ารอบต่อไป แต่สิ่งที่ผมพอใจมากกว่า คือการเตรียมทีมในช่วง 2 วันที่ผ่านมา และผู้เล่นแสดงให้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจ และความทุ่มเท พวกเขาต้องการพลิกสถานการณ์กลับมา ผมมีความสุขกับพวกเขา และแฟนบอลที่มอบเสียงเชียร์ให้กับเรา เพราะเราต้องการแรงสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมในคืนนี้ ใช้งานโอบามยองในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ผมคิดว่าโอบาสามารถเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่ง ด้านข้างและกองหน้า และเราก็มีลากาที่เป็นเบอร์ 9 อีกคน เขาลงมาในช่วงท้ายเกม มันขึ้นอยู่กับนักเตะที่เรามี และแผนที่เรามี เราเชื่อมั่นเมื่อมีโอบาลงเล่นด้านหน้า การได้โอเดการ์ดกลับมาสู่ทีมอีกครั้ง และทำได้1แอสซิสต์ นั่นคือสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เขาชอบที่จะขยับไปด้านฝั่งขวา ลงมาล้วงบอลลึก และเขาต้องการอิสระในการเล่น เขาต้องการผู้เล่นรอบๆที่เข้าใจเขา เพราะถ้าเขามีเวลากับบอล เขาจะอันตรายมาก เขาเป็นเหมือนคนที่ดึงผู้เล่นคนอื่นเข้ามา เขามั่นใจเวลาบอลอยู่กับตัวเขาเอง เขาสามารถพาบอลไปได้ทุกที่ในสนาม การจับฉลากเจอกับวิมเบิลดันในรอบต่อไป คุณจะส่งแข้งดาวรุ่งลงเล่นหรือเปล่า ผมคิดว่าเราส่งนักเตะดาวรุ่งลงเล่นมากกว่าทุกทีมในลีก แต่ผมยังไม่รู้ว่าเราจะส่งกี่คนลงเล่นในเกมนั้น แฟนบอลกลับเข้ามาในสนามจะช่วยดึงฟอร์มเก่งของโอบามิยองกลับมาได้หรือเปล่า ผมหวังไว้แบบนั้น เขาเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์ชอบความสนุก และเขาต้องการเชื่อมต่อกับผู้คน ครอบครัว เพื่อนและแฟนบอล คุณสามารถเห็นการแสดงออกของเขาได้ เมื่อเขาออกจากสนาม ผมคิดว่าเป็นบางอย่างที่เป็นผลดีสำหรับเขา การประเดิมเฝ้าเสาของแรมเดล ผมมีความสุขกับเขา เขาไม่ได้ซ้อมกับเรามากเท่าไหร่ แต่คุณสามารถเห็นถึงคุณภาพที่เขามีได้ เขาเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งฝีเท้าดี และผ่านประสบการณ์ในลีกมาเยอะมาก การซื้อขายนักเตะของทีมในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนตลาดปิด ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตลาดนักเตะในอีก 2-3 วันต่อจากนี้ การย้ายออกของนักเตะบางคนมีการวางแผนเอาไว้แล้ว ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย